สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชื่นสะดือคนแก่ สะใจกองเชียร์ จับตาประชาธิปัตย์พลังประชารัฐ รอวันแตกหัก ไม่แน่ว่าอิทธิฤทธิ์ไอ้ไข่ หรือความศักดิ์สิทธิ์พ่อท่านป้อม ช่วยให้นายอาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณ ผู้สมัครของค่ายพลังประชารัฐ เข้าวินศึกเลือกตั้งซ่อม สสนครศรีธรรมราชเขตสาม โค่นแชมป์เก่ายี่ห้อประชาธิปัตย์ไปแบบขาดลอย ตามฟอร์มแบบที่ผู้กองมนัสร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะแม่ทัพใหญ่ คุมกำลังทีมปักใต้ นำขบวนไปวัดเจดีย์ บนบานไอ้ไข่ ด้วยประทัด ห้าแสนดอก พร้อมไก่หนึ่งคู่ ชื่อ โชคดี มาเฟีย อีกด้านก็เป็นบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่โดดขึ้นเวทีปราศัยครั้งแรกในชีวิต พูดสั้นๆแค่ไม่กี่นาที ตามสไตล์เหมือนตอบอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา แค่นั้นแหละ เรียกแต้มไหลมาเทมา ทีมพลังประชารัฐ ด่าหน้าเจาะพื้นที่เก่งของอดีตสสตัวจี๊ด อย่างนายเทพไทยเสนพงศ์ ต้องยอมรับว่าสภาพความพ่ายแพ้แบบหมดรูป ชื่นสะดือคนแก่ สะใจกองเชียร์ ทีม ไอ โอ แห่ลุงป้อม แต่เรื่องของเรื่อง หนึ่งที่นั่งในสนามเลือกตั้งซ่อมเมืองนครศรีธรรมราช แทบไม่มีผลต่อพรรคพลังประชารัฐแต่อย่างใด ในสถานการณ์ที่รัฐบาลผสมเสียงเหลือเฟือ แต่มันเป็นหนึ่งแต้มสำคัญของผู้กองนัทที่ได้แบ่งกล้าม โชว์บารมี เพื่ออัปเกรดเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการ ปักป้ายจองไปทั่ว ไล่ดะทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล ที่หมายตาไว้ตั้งแต่ตอนฟอร์มรัฐบาล เผลอๆก็แอบแซะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ของสายแข็งอย่างเดอะท็อป นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร และน่าจะจบที่ของตายเก้าอี้รมวแรงงานที่เหมาะสุดกับผู้กองนัทในบทเจ้าพ่อกรรมกร ดูแลม็อบเลเบอร์สถานะผู้คุมกำลังหลักในค่ายพลังประชารัฐ ผู้กองนัทเลือกจิ้มได้ และยังเหมารวมไปถึงแก๊งสามชอ ทีมสามรัฐมนตรีช่วย ที่กำลังขึ้นหม้อปิดฝาไม่มิด อาการแบบที่มาดามบิ๊กอาย นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รมช.แรงงาน ประกบกับลุงป้อม ทุกฝีก้าว ไม่ยอมคลาดสายตา ถือเป็นสิทธิ์คนจัดการบริหารคิวเลือกตั้งซ่อม สสนครศรีธรรมราช เพิ่มโอกาสเคลมตั๋วเสียบรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง หรืออารมณ์คึกคักอย่างนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่เล่นบทสันติพร้อมเป็นโชว์ฟอร์มตัวจริงเสียงจริงประกาศต่อโปรโมชั่นโครงการคนละครึ่งเฟสสามตีกินแต้มระหว่างการหาเสียงปาดหน้าขุนคลังอย่างนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์แบบไม่เปิดไฟให้สัญญาณตามรูปการชัยชนะสนามเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชทำให้ก๊วนสามรัฐมนตรีช่วยทีมพลังประชารัฐเบ่งกล้ามตรงกันข้ามกับแก๊งสองสามมิตรนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเสี่ยแฮงนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่แท็กทีมเฉพาะกิจกับเสี่ยเฮงนายสุชาติชมกลิ่นรมวแรงงานกอดคอกันตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากจากสภาพเริ่มกลายเป็นเนื้องอกที่ห่างชั้นกับเนื้อแท้ของพลเอกประวิตรล้อไปกับลูกติดพันช็อตเบื้องหลังมันๆแบบที่ลือกันว่ามาดามบิ๊กอายไม่ใส่ชื่อเสี่ยแฮงในคิวปราศัยบนเวทีนครศรีธรรมราชเรื่องที่ไม่น่าผิดพลาดกับคนเป็นเลขาธิการพรรคต่อเนื่องกับเสียงซุบซิบในวงสสพลังประชารัฐหลุดเป็นข่าวก็สิบที่สื่อบางแห่งแชร์เรื่องร้อนๆเสนาบดีหนุ่มใหญ่ฟิวขาดกำหมัดฮึดฮัดใส่เสนาบดีหญิงคนดังดีว่าลุงนั่งอยู่ตรงกลางเบรกไว้ได้ทันเหยียบบ่าปีนเกลียวเบียดแย่งแซงหน้าขึ้นชั้นชัยชนะในสนามเลือกตั้งซ่อมเมืองนครตอกย้ำรอยปริแยกในพลังประชารัฐแตกเป็นเสี่ยงแถมแรงสั่นสะเทือนยังเขย่ารอยร้าวระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐถึงจุดเลิกสะกดคำว่ามารยาทอารมณ์แบบที่อูดด้านายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกและรมวพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐประกาศดังๆต่อไปนี้ไม่มีคำว่าเกรงใจในเมื่อพลังประชารัฐไม่คิดเรื่องมารยาทประชาธิปัตย์ก็ไม่ต้องแคร์เหมือนกันพร้อมกดปุ่มสัญญาณเดินหน้าโหวตรื้อรัฐธรรมนูญประชาธิปัตย์พลังประชารัฐแค่รอวันแตกหักและโดยเงื่อนไขสถานการณ์จะไหลลามไปถึงยุทธการล้มธงสกัดคิวรื้อรัฐธรรมนูญที่ทีมแห่ทหารเฒ่าสามปอหวังลากยาวอำนาจท้ารบมวลชนรุ่นใหม่นอกสภาจังหวะเอาคืนนักเลือกตั้งอาชีพสอดแจมม็อบสหบาทาท็อปบูธ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ